สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูบรรยากาศการตัดไหมนะคะ เคสนี้ก็ตัดไหมดึงหน้าเนอะนะคะ ถ้าใครได้ติดตามมาเนี่ย จะเห็นว่าเราไลฟ์สดให้ดูตั้งแต่หลังทำทันทีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ครบ สิบ วันแล้วนะคะมาตัดไหมนะคะ
หมดยัง
เดี๋ยวแอดมินให้ดูแผลนิดนึงนะคะ นี่
แผลสวยเนียนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เทคนิคของคุณหมอเนี่ยซ่อนแผลได้สวยมากๆเลยนะคะ บริเวณโคนไรผมเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมีปัญหาเนาะ มีความหย่อนคล้อยนะคะ
ค่ะ
ใช้เครื่องตัวไหนนะคะ ก็ไม่ช่วยก็ไม่เห็นผลแล้วนะคะ หน้าตกเกินนะคะก็ต้อง
อืม
ดึงหน้า
นี่เลยค่ะ ดึงหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบอกว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเครื่องแล้วเห็นผลนะคะ ถ้าในกรณีที่มีหนังตกมากๆ ความคอยมากๆนะคะ การดึงหน้าเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ คุณหมอก็จะดึงด้วยเทคนิคพิเศษเนาะนะคะ แล้วก็
ใช่
ดึงถึงชั้น deep plane เลยนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูรูปก่อนทำนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ ก็สำหรับรูปก่อนทำเคสนี้นะคะ จะเห็นว่ามีความคล้อยนะคะ บริเวณนี้ตรงนี้นะคะ
ร่องแก้มร่องน้ำหมากใช
อ่าร่องแก้มเนาะ ร่อง่น้ำหมากเนาะนะคะ แล้วก็เคสนี้พิเศษก็คือการแก้ตาไปด้วยนะคะ แก้ตาบนไม่พอนะคะ เก็บใต้ตาล่างด้วยนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่ามันเป็นถุงเนาะ ค่อนข้างชัดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ทำให้มีอายุมากขึ้นเหมือนกันนะคะ
นี่นะ ใช่ค่ะ ลองสังเกตนะคะ ใครที่มีถุงใต้ตาเยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้หน้าเราดูแก่ดูมีอายุกว่าวัยนะคะ อันนี้ก็แก้ปัญหาไปได้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูการออฟแม็กกันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มา นี่นะคะ
ที่รูใส่สายระบายนะครับ อืมใส่สายระบายเลือดนะครับ
นิดเดียวจริงๆเนาะ
ครับ
ใช่แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาลุกคุยกับคนไข้กันนะคะ แม่กระต่ายกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง สิบ วันแล้วบวมช้ำมากน้อยขนาดไหน แผลเป็นยังไงนะคะ
ไม่เวียนหัวนะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เวียนหัวไหม
ระหว่างนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ มีคำถามอยากสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับการดึงหน้าเนาะ หรือว่าหัตถการอื่นเนี่ย
ค่ะ
สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ อย่างเคสของคุณแม่ก็เป็นการดึงหน้าแบบ full face เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ บนกลางล่างเลยเนาะนะคะ แล้วก็ทำตาไปด้วยนะคะ
ใช
ทำเยอะขนาดนี้ต้องบวมช้ำมากๆแน่เลย
่
อ่า หลายคนคงคิดแบบนี้ใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวเราจะพาไปดูพร้อมๆกันนะคะว่า
่
ทำเยอะขนาดนี้เนี่ยความบวมช้ำจะเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห นึกว่าพี่สาว
นี่แล้วคุณหมอเอกก็ดูแลเคสด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ บอกเลยว่าลดอายุเลย เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอหลังจากวันนี้มาเช็คแผลแล้ว
ก็แผลก็ติดดีดีมากเลยครับ แล้วก็รอยบวมช้ำก็น้อย
อืม
ครับ ก็ดูผิวก็ตึงเรียบดี ดูแล้วน่าน่าเป็นที่พอใจครับ ก็คือตรงร่องแก้มตรงนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเทียบหน้าตรงกับรูปนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายให้เราฟังด้วยนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อรอยหย่อนคล้อยตรงใต้ตาตรงนี้นะครับ ตรงร่องแก้มตรงนี้นะครับ ร่องน้ำหมากตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณคางตรงนี้ตึงตึงไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ส่วนเรื่องแผลเนี่ยก็ตัวลักษณะของของของหนังเนี่ยสีสันเนี่ยดีมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีช้ำไม่ได้มีอะไรนะครับ
ค่ะ
แผลก็ติดดีนะครับ ก็อีกสักพักก็น่าจะกลมกลืนไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอผมขึ้นปุ๊บก็จะบางหมดเลย
อืมมาดูในส่วนของตำแหน่งแผลกันบ้างดีกว่าค่ะคุณหมอคะ คุณหมอยืนด้านนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอธิบายจากฝั่งนั้นก็ได้ อ่า
ครับ ก็ตรงนี้ก็จะซ่อนอยู่ลายผมนะครับ แล้วนี้ก็หลบมาตรงตรงหลังรูหูนิดนึงครับ แล้วก็ซ่อนไปข้างหลัง
นี่นะคะจะเห็นว่าซ่อนไว้หมดเลยเนอะคุณหมอเนอะ
นะครับ
แล้ว
ครับแล้วเดี๋ยวพอพอผมขึ้นเลยมันจะบังหมดเลยครับ
แผลเล็กแผลเนียนมากเลยนะคะ
ครับ ก็โดยปกติแผลอย่างนี้ก็หลังหลังตัดไหมแล้วก็เอ่อถ้าถ้าโดยปกติก็สักสองวันสามวันก็สามารถที่จะล้างหน้าสระผมอะไรได้ตามปกติเลยครับ
นะคะ ถามคุณแม่กันบ้างดีกว่าหลังเห็นกระจกแล้ว ยุบบวมกว่าวันห้าวันที่เรามาถอดผ้ากันเนอะคุณแม่เนอะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้หลังจากเห็นรูปเทียบกันแล้ว before and after
ก็หัวใจที่บอกว่าฟูก็ฟูขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอ
อ่า
เพราะว่าได้ดั่งใจคุณแม่ คุณแม่ขอ V shape ก็เริ่ม V แล้วเห็นไหมเห็นไหม
นี่นะคะ ขนาดยังมีอาการบวมอยู่ก็คือ
ใช่
เห็นเขาโค้งมาแล้วว่าแบบว่าเริ่ม
ค่ะค่ะ
ตึงขึ้น
มีความวีมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าเป็นรูปไข่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ความคล้อยต่างๆที่คุณแม่เคยกังวลเนี่ย ตอนนี้ก็ดีขึ้นชัดเจนเลยเนาะคุณแม่เนาะอ่าดูแลตัวเองยากไหมคะคุณแม่
ไม่ยากค่ะ ก็ตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ตามที่
อ่า
พยาบาลแนะนำ
พยาบาลแนะนำเลยค่ะ
ก็ไม่ได้ดูแลยากอย่างที่คิดขนาดคุณแม่
ใช่
ไม่ค่ะ
ทำหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะหลายอย่าง
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ดูแลยากขนาดนั้นนะคะ ก็แค่ต้องมีฉีดยาฉีดยาทำแผลเนาะนะคะ
ฉีดยาทำแผลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็พยาบาลจะดูแลให้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้มา follow นะคะ คุณหมอก็ดูเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าจริงๆทุกนัดที่เราเข้ามา follow เนี่ย คุณหมอก็จะมาเช็คเองตลอดเลยนะคะ
หมอติดตามแล้วก็ดูแลแผลเองนะคะ
อ่าแล้วเมื่อกี้ค่ะคุณแม่คะตัดไหมเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนแบบ ปิ๊ง <laughs> ปิ๊ง
เหมือนถอนขน
แบบ
ถอนผม
<laughs> แม็กแม็กก็ไม่เจ็บนะคะแม็กแม็กที่ที่ยิงไปไม่เจ็บ
อืม
เพราะว่าจะมีมีมียิงมีถอด
ก็ ใช
สอง
่
แม็กเมื่อสักครู่ค่ะ
ข้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บไม่เจ็บ
อ่านะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บเลยนะคะ คุณหมอคะแล้ว เอ่อระยะเท่าไหร่กว่ามันจะแบบเริ่มเข้าที่ให้เราเห็นชัดเจนคะ
ปกติสองสองอาทิตย์ก็เริ่มแล้วครับสองอาทิตย์เดือนหนึ่งนี่ก็เริ่มเห็นชัดขึ้นครับสองสองเดือน้นี้น่าจะเข้ารูปเข้ารอยแล้ว
อืม โอ อ่า ก็รอติดตามได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดดาวเพจนะคะ กดติดดาวไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเคสสวยๆให้ดูกันอยู่ตลอดเลยนะคะ นี่มาดูมุมด้านข้างกันบ้างนะคะ เหนียงหายเลยค่ะคุณหมอคะ
ใช่แล้วก็หน้าดูตึงขึ้นเนาะ
ครับ
อ่า นี่นะคะ เหนียงที่เคยคอยดั่งในรูปนะคะ ตอนนี้ก็คือดูยกกระชับนะคะ ดูเต่งตึงขึ้นเนาะนะคะ ความแก้มตกนี่ด้านข้างเนี่ยเห็นชัดเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือดู smooth ดูเรียบไปแล้วนะคะ ไม่ตกไม่ห้อยไม่คล้อยเหมือนเดิมแล้วนะคะ
หน้าตึงสุดๆไปเลยค่ะ
อ่า ตอนนี้คุณแม่ก็ยังไม่ได้ไปเจอใครเลยเนาะ เดี๋ยวรอสักประมาณหนึ่งเดือนน่าจะมี feedback มาฝากเพื่อนๆกันนะคะว่า
ใช่อะให้ตกใจ
ใช่ค่ะ
อ่า
เลยว่าไปทำอะไรมา
นี
นี่เอาให้แบบเดาไม่ถูกเลยใช่ไหม
อืม่ ใช่ค่ะให้เดาไม่ถูก อืม
แต่แค่เห็นในรูปเนี่ยก็เห็นแล้วว่าแบบว่าหน้าคุณแม่เด็กลงเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเทียบรูปกันอีกทีนะคะ ก่อนและหลังทำ หน้าเด็กเลย
คือใต้ตาก็คือกระชับขึ้นตึงขึ้นนะคะ
แล้วคุณหมอคะ แล้วหลังดึงหน้าไปค่ะ มีข้อห้ามอะไรที่ห้ามทำเป็นพิเศษไหมคะ อย่างเช่น ห้ามยกของหนักห้ามอะไรเงี้ยห้ามไหมคะ หรือว่าสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช้ใช้ชีวิตได้ปกติอะครับสามารถกินสามารถอะไรได้ปกติครับ
อืม อืม นะคะ
มีเรื่องเรื่องแผลอย่าไปเกาอย่าไปเกาแผลพอครับ
แล้วก็หลังตัดไหมอาจจะต้องงดโดนน้ำสัก สองสาม วันเนาะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็สามารถล้างหน้าได้สระผมได้ตามปกติเลยครับ
นะคะ ไม่ได้ดูแลยากเลยนะคะ อย่างที่คุณหมอแล้วก็พี่กระต่ายบอกเลยนะคะ ก็วันนี้มาให้ดูผลลัพธ์กันนะคะ สำหรับเคส สิบ วันหลังดึงหน้านะคะ บนกลางล่างนะคะ แล้วก็มีทำตาไปด้วย ให้ดูแผลใต้ตา แผลใต้ตาก็สวยมากๆเลยเนาะคุณแม่
หายแผลเก่าก็หายไปเลยนี
ใช่คุณแม่บอกว่าซ่อนแผลีเก่าของคุณแม่หายไปเลย
่ ม ใช่ค่ะมันจะเป็นแผลเป็นแล้วก็คุณหมอก็ก็คือคุณหมอทำใหม่ก็แผลเป็นอันเก่าก็หายไปอันใหม่ก็ที่คุณหมอทำก็ไม่มี
อืม อืม
มันเหมือนเหมือนไม่มีแผลอะ
นี่นะคะ คือสุดยอดจริงๆนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ ให้คุณแม่ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ สำหรับเพื่อนๆในวัยเดียวกันละกันนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยเนาะ อยากกลับมาสาวอีกครั้ง อยากกลับมาหน้าเด็กอีกครั้ง แนะนำหน่อยค่ะคุณแม่
ก็คือถ้าใครตัดสินใจอยู่ก็ก็อยากให้มาที่อ่า YKJ
อ่าเดี๋ยวเราจะทำการ rebrand นะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็อย่างที่คุณแม่บอกเลยเนาะว่าความสวยมันรอไม่ได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ่า
คือคือคือถ้าถ้าแบบว่าเหมือนเหมือนยังมีข้อกังวลอ่ะก็ให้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 ติดตามคุณแม่แล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตัดสินใจแล้วต้องต้องรีบจองนะคะเพราะว่าที่นี่คิวก็คุณแม่ก็มารอเป็นเดือนเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อเพราะว่ามาทีไรก็คนแน่นตลอดเนาะนะคะก็สำหรับใครนะคะที่อยากสวยนะคะอยากลดอายุนะคะหรือว่าสนใจหัตถการอื่นๆนะคะก็สามารถทัก inbox มาหาแอดมินได้เลยนะคะยังไงวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณคุณแม่กระต่ายมากๆนะคะแล้วก็คุณหมอเอกมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ